ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและฮักแพงนะครับ สู่หม่องสู่บ่อน ครับ สู่หม่องสู่แจ ครับ พบกับผมนะครับ บ่าวบ้านโพน คนมุกดาหารพี่น้อง ตอนเที่ยงๆ นะครับ มาพี่น้องมานะครับ มากินข้าวเช้า ตอนเที่ยงๆ ครับ เที่ยงยังได้กินข้าวพี่น้อง มากินข้าวเช้านำกันครับ ตำบักหุ่ง ตำซั่วพี่น้อง ตำปลาหมึกนะครับ มากินข้าวเช้าพี่น้อง มา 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 นะครับ ครับพี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหารเนาะนะครับผม และก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆ ไป แต่ว่าอย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพราะว่ายังบ่ทันได้เงินอยู่พี่น้อง ว่าง่ายๆ นะครับ ยังบ่ทันได้มีเงินเดือนอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ซอยกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม อย่ากดข้ามโฆษณาครับ มา มา มาพี่น้องมานะครับ ตำบักหุ่งแซ่บๆ เนาะพี่น้องเนาะ ตอนเที่ยงๆ ครับ มาลงมือนำกันเลยนะครับ กินแบบแซ่บๆ เลยพี่นี่ ดูข้าวแห้ง ข้าวเช้าพี่น้อง ปลาหมึก ครับ พระเอกน้อย พระเอกน้อยซ้ำได้ดอก บอกว่าอย่าเฮ็ดเผ็ด สั่งเขาว่าอย่าเผ็ดเด้อ ยังเผ็ดอยู่ ไปซื้อมาครับ อากาศร้อนเนาะ ช่วงสงกรานต์ นี่ครับ โรคราคาถูกก็กำลังระบาดนะครับ อากาศร้อนพี่น้องเอ้ย เผ็ดหน่อยเผ็ด มา กินน้ำ <coughs> ตำสวยแซ่บๆมาพี่น้องมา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 กินน้ำกัน
ปากปึ๊บๆๆอยู่
ตอนเที่ยง หิวข้าว บอกว่า จำเลย เผ็ดคือเรา
อืม ส้มตำ
น้ำด้วยครับ
แขนนั่นคือแดงๆ
อยู่กับพระเอกหน่อยพี่น้องเอ้ย
โอ้
มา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 
เฮ็ดโหขาเลยเหรอ
เป็นไง เผ็ดบ่ หืม
<laughs>
เผ็ด <laughs>
เผ็ดก็บอกเผ็ดเผ็ด
บอกโยว่าจะเอาเผ็ดเด้อ ว่าร้านกินน้ำ
สิอิ่มนำบ่
เผ็ดอยู่ของแซ่บอยู่พี่น้อง นั่นอยู่จังซี่ แซ่บ
แขนแดง
อัน
หมอปานแดงว่ะ
อากาศร้อนพี่น้องเอ้ย ช่วงสงกรานต์ปีนี้ คิดว่าฝนสิตก มิดซอยม้อย ร้อนคักร้อนแน่ ร้อนนี่แหละ เชื้อโควิดมันจังตาย ถ้าบ่ร้อนมันบ่ตาย ระบาดพี่น้องเอ้ย เชื้อก็ได้
โรคราคาถูก
โรคราคาถูก
โรคระบาด
ถือพูดบ่ ไม่โลละ2 บาท อ่าฮะ
บอก
แล้วพูดตรงไหนที่มี
ระบุหยัง
มาถึงมุกดาหารกี่โมง ก็ลงมันก็ลงมาให้ละ เนี่ย
เจ้าเนาะ
แต่มันคือเขาบ่ได้
เจ้า
งง
ไทม์ไลน์บ่
อืม เฮ้ย นึกว่าไปไหนกันได้สองคนแน่
ป้าจะไปพาไปแดน
แดนอีกแล้ว
แดนเซอร์
อิ่มหรือเปล่า บ่อิ่ม อิ่มน้ำ
ไม่กินไรเกี่ยว
<laughs> เสกหน่อยไปอิ่มน้ำ อืม
เบรกไงกินดูสิเบิดเนี่ย
ฉันภัตตาหารเช้า กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย
มันกัดไหมเนี่ย
เอาวะ เผ็ดพี่น้องขนาดบอกว่าบ่เผ็ดยังเผ็ดลง จำหุง
ต้องรถนะ
ครับพี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหารนะครับผม และก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไป แต่ว่าอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อนะครับฝากไว้แน่นะครับอย่ากดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ไปซะก่อนพี่น้อง พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะนะ สำหรับคลิปนี้นะครับอยู่ดีกินแซ่บไปแจกกินนัวร่ำรวยสุขุสุขนอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ